ไปรษณีย์ ส่งเองมอเตอร์ไซค์อยู่ไหน
231 ชุดค่ะ ที่โควิด-19 นะคะ ให้กับครอบครัวผู้เปราะบาง และผู้ป่วยติดจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และวันนี้
ก่อนอื่นผมต้องรู้สึกว่าวันนี้เราเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่กระทรวง
ขออีกทีนะครับหนึ่งสองสามขออนุญาต โอเคขออนุญาตอีกที
ว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เมื่อยามประเทศมีวิกฤตนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เลือกที่จะใช้ไปรษณีย์ไทย ได้ช่วย ส่งถุงยังชีพนะครับ ถุงความรักความห่วงใย ฝากไปด้วย มีครบทุกอย่างนะครับ ยา เครื่องยังชีพ แล้วก็เครื่องรักษาอนามัยทั้งหลาย ไปให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณไปรษณีย์ไทย รัฐมนตรีกระทรวงดีอี แล้วก็เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ไทย 20,000 กว่าชีวิตนะครับ ที่จะได้ช่วย กันทำงานนี้ให้สำเร็จนะครับ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะว่าที่เหลือนั้น ก็จะมีผู้บริหารของกระทรวงพม.กับอาสาสมัครได้ลงไปแจกของในพื้นที่เองนะครับ เรานี่ขณะนี้คือเริ่มที่จุดที่สีแดงเข้ม ก่อนนะครับ สีแดงเข้มก็มีทั้งหมด 13 จังหวัดบวก 16 เป็น 29 แต่ว่าขณะนี้ก็คือตามต่างจังหวัดนั้นก็จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ ผู้บริหารแล้วก็อาสาสมัครของพัฒนาสังคมนะครับ ได้ไปดูแลแทน ท่านนายกกำชับมากว่าให้เข้าให้ถึง แล้วก็เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ก็ขึ้นอยู่กับเงินบริจาคที่มีด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่รัฐบาลที่ทำเท่านั้น มีองค์กรภาคเอกชน องค์กรภาคประชาชนอีกเยอะแยะที่มาร่วมกันทำนะครับ แล้วก็แยกทำกัน ก็มีความเข้มแข็งกันไปทั่วครับ จัดสถานที่นี้ต้องบอกว่าวันนี้ก็ต้องได้รับความกรุณาจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่สนับสนุนรวมทั้งกระทรวงกลาโหม ที่สร้างโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยได้อย่างรวดเร็ววันนี้เอาแค่กรุงเทพมหานครอย่างเดียว มี 50 เขตแต่มีศูนย์พักคอย 62 แห่ง แล้ววันนี้ท่านผู้ว่าการเคหะ แห่งชาติก็มาด้วยท่านกำลังหาให้เราอีกประมาณ 20 กว่าแห่ง นะครับทั่วประเทศฉะนั้นรัฐบาลพยายามแข่งกับเวลาทำเต็มที่ ในการดูแลประชาชนกลุ่มเปราะบางฉะนั้นตรงนี้ก็จะช่วยให้ไม่มีใคร จะต้องรอนานนะครับแล้วก็เราก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างที่ท่านนายกได้ย้ำเตือนอยู่เสมอ
โอเคครับ
พูดหน่อย
ครับก็ผมเสริมนิดนึงนะครับว่าก็ได้รับนโยบายมาจากทางรัฐบาลอยู่แล้วนะครับว่าให้ไปรษณีย์ไทยเนี่ยเข้ามาร่วม ในโครงการทั้งหมดของรัฐบาลที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในการจัดส่งยาเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับแล้ววันนี้ก็ได้รับ มอบมาให้มาช่วยส่ง ถุงน้ำใจหรือถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งก็ได้กำชับทางไปรษณีย์นะครับว่าต้องรีบส่งให้เร็ว แล้วให้ถึงมือพี่น้องประชาชนนะครับ ที่สำคัญครับวันนี้ไปรษณีย์ไทยเราก็มีเครือข่ายอยู่ในกทมในปริมณฑลเนี่ยอย่างทั่วถึงอยู่แล้วนะครับก็สามารถดำเนินการได้อย่างแน่นอนครับไม่มีปัญหาครับขอบคุณครับ